มาทำสีไฟล์ที่ถ่ายจาก GoPro Hero 7 Black กันนะครับ ซึ่งเวลาที่เราถ่ายจาก GoPro เพื่อเอามาทำสีเนี่ย เราจำเป็นนะครับ เรียกว่าจำเป็นแล้วกันเนาะ ที่จะต้องถ่ายออกมาให้สีมันเป็น flat หมายความว่าเหมือนกับคนไม่ได้แต่งหน้าเนาะ เวลาเอามาแต่งต่อแต่งเติมเนี่ยมันก็จะง่าย แต่ถ้าถ่ายมาแบบ สีสดๆจัดๆ contrast เยอะๆเนี่ย เวลาทำสีมันจะขึ้นยาก ทีนี้วิธีการเข้าไป setup ตัว GoPro ที่จะถ่ายแบบนั้นเนี่ยนะครับ ก็คลิกที่ด้านหลังจอตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มล่างตรงนี้ แล้วก็เข้าไปเปิด ตัว option ที่ชื่อ Pro Tool ซะก่อน จากนั้นนะครับไปที่ Color เลือกเป็น Flat เท่านี้เอง เวลาถ่ายมาเนี่ยไม่ต้องตกใจ ถ้าสีมันจะดูซีดๆเหมือนอย่างนี้นะครับเนี่ยครับดูไหมสีมันจะซีดๆแต่ตรงนี้เราจะทำสีไง เราจะมาเติมทีหลังก็ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวมันจะมา ได้เองนะ <laughs> ได้มาได้เอง คลิปนี้พี่หาวถ่ายคร่าวๆแล้วก็ตัดต่อมาแล้วนะครับ เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ รีวิวร้านอาหารมีน้องคนหนึ่งถามมาว่า GoPro มันจะถ่ายได้ไหมพี่หาวก็เลยทำให้ดูอ่ะลองดูคลิปสั้นๆนิดหนึ่งแล้วกัน แต่แบบไม่ทำสีนะ ประมาณนี้อ้อมาหยุดที่ซีนนี้พอดีเลย อย่างนั้นเราทำสีที่ซีนนี้แล้วกันเนาะประมาณนี้ประมาณนี้มีเสื้อสีเหลืองๆอะไรอย่างนี้ ง่ายๆครับไม่มีอะไร หลังจากที่เรา Import เข้าไปใน Final Cut Pro แล้ววางลายแล้วนะครับอันนี้ขยับนิดนึง ให้เราเข้าไปที่ Windows ตรงนี้ แล้วก็เลือก Workspace เป็น Workspace นะครับไม่ใช่ Space เมื่อกี้นี้พูดผิด Workspace เป็น Color Effect นะครับ Color and Effect โอ้ มีหน้าตาไม่คุ้นเคยเลยเนาะ อะไรก็ไม่รู้ขึ้นมา แต่ไม่ต้องกังวลครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดา อันนี้เดี๋ยวขอขยับตรงนี้นิดนึงก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวจะสอนให้นะ เวลาที่เราผ่านเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ มันจะมีพวกเหมือนกับ เรียกว่าเป็นมาตรวัดให้ละกัน เป็นสโคปมาตรวัดนะครับ เราจะใช้ตรงนี้เนี่ยในการ ปรับแต่งไฟล์เป็นการช่วยเหลือนะครับ อย่างรูปนี้เอาง่ายๆก่อนนะครับ รูปนี้เอาง่ายๆก่อน พี่เอาขอเปลี่ยนแล้วกัน เปลี่ยนแล้วไหนๆก็ทำสโคปเอารูปนี้แล้วกันรูปนี้จะง่ายคลิก ฟุตนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้แล้วกันจะง่าย เราจะดูตรงนี้ก่อนนะครับ จะดูตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับว่าไอ้ตัว มาตรวัดเนี่ยนะ มันจะมีตั้งแต่ 0 ถึง 100 แล้วก็เลยไป 120 ลบ 20 0 นี่คือสีดำนะครับ 100 นี่คือ สีขาว มืดสุดไปสว่างสุดอย่างนี้นะทีนี้ไอ้ wave ที่อยู่ในเนี้ยตื้อๆๆที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับ ก็แทนตำแหน่งครับแทนตำแหน่งสิ่งของที่อยู่ในคลิปว่ามันมีระดับ แสงประมาณไหนอย่างรถสีขาวตรงนี้เห็นไหมครับ Lexus คันนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยมันมี เส้นตรงนี้คือสีขาว ตรงถนนตรงอะไรก็จะประมาณนี้อันนี้ก็คือสว่างที่สุดในตรงนี้เนี่ยนัดไล่ไปเลยนะครับจากซ้ายไปขวาไล่ไปเลยเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่ทีนี้เราดูสิว่าอันเนี้ย มันไม่ค่อยมืดเนาะ มันขาดช่วงสีดำไปถ้าใครทำพวกฮิสโตแกรมก็จะเหมือนกับว่าด้านซ้ายมันขาดไป ส่วนสว่างก็ไม่ค่อยเยอะนะครับด้านขวาก็ขาดไป อ่ะลองมาทำดูซิ คลิกที่บนนี้นะครับตึ๊บ จากนั้นนะมันจะมี color เนี่ยครับ color correction เนี่ยมี color มี saturation มี exposure อันนี้เราจะปรับ exposure ก่อนเราคลิกที่ exposure เราเลื่อนดำลงมา ปึ๊บ เห็นไหม contrast มันเพิ่มขึ้นเพราะมันมีสีดำเพิ่มขึ้นกราฟตรงนี้มันก็เลื่อนลงมาชนตรงศูนย์ ทางฝั่งขาวเราก็เลื่อนขึ้นไป ปึ๊บ เห็นไหมมันก็แน่นขึ้นแต่ถ้าเลื่อนมากเกินไปเกิน100เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ภาพมันก็จะคลิปนะเราไม่ต้องประมาณนั้นก็ได้ลงมาหน่อยประมาณอย่างนี้ได้ละแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโทนกลางๆอยากให้มันหนักไปทางด้านไหนก็เลื่อน นี่ครับวิธีการดูไอ้ตัว scope ตรงนี้ ง่ายละเทียบกับต้นฉบับ ซีดๆมาละ ต้นฉบับเนี่ยมันมาแบบ Dynamic Range เยอะๆนะครับพอมาทำมันก็จะง่าย ลองดูอีกสักคลิปหนึ่งลองดูคลิปนี้แล้วกัน คลิปนี้แล้วกัน นะอันนี้ก็เหมือนกัน จะเห็นว่าตรงชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะมีดำๆหน่อยเนาะตรงฝั่งนี้แต่ตรงกลางๆอันนี้เป็นเนื้อเห็นไหมอันนี้เป็นเนื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นดำๆดำๆตรงนี้ไม่ค่อยมีขาวๆเท่าไหร่นะลองทำดู exposure เหมือนกัน เลื่อนลงมาให้ contrast มันเพิ่มขึ้นเห็นไหมจานก็จะดำขึ้นชามนะครับชามโทษทีพี่เอาพูดผิดชามก็จะดำขึ้นเนี่ย ปิดเปิดดู ว้าว นั่นมาแล้วมาแล้วเห็นไหม ง่ายมากเลยเหมือนทำฮิสโตแกรมมาแหละเหมือนกันอันนี้คือจุดดำอันนี้คือจุดขาวนะครับ ทีนี้ เราลองมาเกรดสี ด้วย lookup table กัน อันนี้เนี่ยเป็นการทำ exposure เป็นทำ contrast ไปแล้วนะครับถ้าเราอยากจะเหมือนกับทำสี ใน Final Cut เนี่ยจะมี custom lookup table ตรงนี้ใน color นะครับใครไม่มีให้กดตรงนี้นะตึ๊บตรงนี้ขึ้นมาก็จะมี custom lookup โยนมาวางเลย ปุ๊บ เฮ้ยไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้เลือก option option มันอยู่ตรงนี้ครับคลิกแล้วก็เลือก Osiris นะครับจริงๆของคนอื่นจะไม่มีตรงนี้นะต้องบอกก่อน Lookup Table เนี่ยเราจะต้องไปหามามีทั้งฟรีทั้งไม่ฟรีต้องซื้อไม่ซื้อมีหมดนะครับของพี่เหาก็จะมีหลายตัวแต่ของพี่เหาส่วนใหญ่พี่เหาจะซื้อมานี่แหละเอามาใช้งานอย่าง Osiris เนี่ยก็จะมีอย่างเช่นพี่เหาเลือกเป็น M31 ปึ๊บ เปลี่ยนเลยไหมดูสี เนี่ยมันเป็น lookup table คล้ายๆฟิลเตอร์คิดง่ายๆอ่ะคิดง่ายๆ มันอาจจะไม่ใช่ฟิลเตอร์100%หรอก แต่มันคิดง่ายๆเนี่ยว่ามันเป็น lookup table เป็นฟิลเตอร์นะครับ หรือจะเลือกอันอื่นนะ ลองเลือกอันนี้พี่หาวเลือก 709 เพราะว่าพี่หาวถ่ายมาเป็นแบบ 709 นะครับ ไม่ได้เป็น log เมื่อกี้อันนี้ก็สวยดีนะ Rec 17 12 อันเป็น 13 เนี่ย สีมันก็จะเปลี่ยนไป แล้วแต่พวกนี้ไปหาเอานะครับ พี่หาวไม่มีให้นะ ต้องหาเอาเนี่ยเห็นไหมภาพมันก็จะเปลี่ยนไปลองพี่หาวเป็นเลือกเป็น 12 แล้วกันนะครับ เลือกเป็น 12 โอ้สดสวยสวยงามเลย แต่ถ้าคิดว่าอู้มันเข้มไปครับ ไม่เอาเลื่อนตรงนี้ mix เห็นไหมมาให้มัน mix น้อยหน่อย นะครับนะอันนี้พี่หาวก่อนเลือกเป็น O series นะครับ อันนี้ซื้อที่เว็บ Vision Color นะครับประมาณนี้แล้วกัน เมื่อกี้ contrast มันจัดไป ได้ละเรียบร้อย เราก็จะได้ นี่ดูจากซีดๆมากลายเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมว้าว เยี่ยมมากน่านะทีนี้ถ้าเราอยากจะแบบให้ซีนอื่นมันเป็น เราจะว่าง ถ้าเราว่างเราจะนั่งทำแบบเนี้ยก็ได้ แต่พี่หาวไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวพี่หาวจะไปนอนกลางวัน พี่หาวก็จับตรงนี้ แล้วพี่หาวก็ copy แล้วก็ paste แต่ว่าวิธี copy paste เนี่ยครับ มันจะมีตรงนี้ มันจะมี edit เห็นไหมครับ เลื่อนมาเลือก copy ตรงนี้ก่อน copy ปุ๊บ จากนั้นเวลา paste เนี่ยให้เลือก paste effect เลือก paste effect นะครับ หรือจะ paste attribute ก็ได้ ถ้าเลือก paste attribute มันก็จะไม่ให้เลือกว่าคุณจะ paste อะไรบ้าง paste attribute อย่างนี้นะ แต่พี่เอาใช้วิธีกดนี่เร็วกว่านะครับ กดนี่เร็วกว่าคือ shift command V นะ shift command V พอมาซีนนี้พี่เอาเลือก shift command V ปุ๊บ กด paste วุบเห็นไหมได้ละ แต่ถ้าอยากเร็วๆนะ paste effect ไปเลย option command V อันนี้ Final Cut ก็ทำได้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Premiere หรือโปรแกรมเนี่ยใช้หลักการเดียวกัน คือไปเอา lookup table มาแล้วก็วางนะครับ แล้วก็พวก scope อะไรนี่ก็เหมือนกัน แต่พี่หาวยังไม่ได้สอนพวก waveform พวกอะไรพวกนี้ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อน ง่ายๆ เนี่ยก็ paste ไป select ไป paste เนี่ย paste มันหมดเลยก็ได้ เนี่ย paste หมดเลยเห็นไหมโอ้โห สีแจ่มเลย เนี่ยมาละไม่ยากปื๊ด อันนี้ซีดใช่ไหมมาเลย จับลากทั้งหมดเนี่ย เอาหมดเนี่ยปื๊ด มาตรงนี้ แล้วก็กด paste จุ๊บ นี่ มาละเห็นไหมถ้าธรรมดามันจะสีซีดๆมาแล้วเห็นไหมจบ อ่ะ ลองดูซิว่าสีแบบนี้มันจะเป็นไง นั่นแต่อันนี้มันหมุนหมุนหน่อยนะเดี๋ยวพี่หาหมุนหมุนกลับคืนไปก่อน สอนทำนิดหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ transition ก็เป็น 90เมื่อกี้พอดี paste effect แล้วมันติดมาฮะ transition ก็กับ 90 ปุ๊บ หมุนกลับไป แล้วก็อันนี้ก็เป็น 90 เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ 180 ให้มันขยายเท่าตัว scale ออก อันนี้ก็เป็น 180 นี้ได้ละ ก็เหลืออันนี้ จึ๊กจึ๊ก180 180 ปุ๊บ อ่ะ ได้ละ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ พี่หาวก็ มาแนะนำให้เนาะก็ลองไปทำดูนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Final Cut นะ อะไรก็ได้ หลักการนี้พี่หาวสอนหลักการมันเดียวๆกันเลย ไม่ได้มี อะไรซับซ้อน อันนี้พอดีมัน contrast มากเกินไป เพราะว่ามัน color board มันมี 2 อัน อ่ะ ไปก่อนนะครับ อันนี้จาก GoPro Hero 7 ลอง เอามาทำงานดูก็ถ่ายสวยๆได้ ไม่ต้องกล้องใหญ่อะไรวุ่นวาย สามารถรีวิวพวกร้านอาหารทำ vlog อะไรอย่างนี้ได้สบายๆ